คลอบเบอร์ย้ายมาอยู่ฝั่ง autobot แล้ว หลังจากที่ autobot และ decepticon ตกลงแบ่งดาวไซเบอร์ตอนกันคนละครึ่ง คอบเบอร์ก็ย้ายมาอยู่ฝั่ง autobot อย่างเป็นทางการ แต่เธอก็อดคิดถึงล็อกดาวน์เพื่อนซี้ไม่ได้ เลยแอบเดินมาที่รั้วแบ่งเขตแล้วเมาส์มอยกันอย่างสนุกสนาน แล้วบีก็เดินมาโชว์ skill ใหม่ของตัวเอง ที่แปลงร่างเป็นรถเหาะได้ แล้วก็บินเข้าไปในเขต decepticon หน้าตาเฉย ล็อกดาวน์เผลอหัวเราะก่อนนึกขึ้นมาได้ว่า เขาไม่ควรปล่อยให้ autobot ข้ามเขตเข้าไปบีแอบย่องเข้าดินแดน decepticon เพื่อตามหาวินเบลดระหว่างทางเขาเห็นสกายไบค์กำลังอ่านบทกวีแบบจริงจังจนอุทานออกมาว่า นี่มันหลอนสุดๆ พอเดินผ่านไปอีกหน่อยก็เห็น megatron กำลังสั่งงานแอสโตเทนอย่างบ้าอำนาจ ก่อนจะเดินจากไปแบบชิวๆตัดมาที่ฝั่ง autobot ออปติมัสกำลังจะตั้งโชว์รูปปั้นพลีมาสุดงาม แต่ก็โดนเจ็ตไฟเออร์ยิงคำถามรัวๆว่าจะจัดการเรื่องต่างๆยังไง จนแทบหายใจไม่ทันออปติมัสเลยตัดบทด้วยการเลื่อนตำแหน่งให้เจ็ตไฟเออร์สามารถตัดสินใจได้เองเลย จะได้เลิกกวน แต่พอจบเรื่องเจ็ตไฟเออร์ก็มีแถว autobot ยืนรอถามอีกยาวเหยียด จนออปติมัสกุมขมับบีแอบเข้าเมืองโครอาตันในเขต decepticon เพื่อตามหาวินเบลดแต่ก็ถูกชาโดสไตรเกอร์เจอตัว แต่เซอร์ไพรส์เธอพาบีไปหาวินเบลดที่เธอช่วยมา เธอให้เวลาบี3วิที่จะพาวินเบลดออกไป หลังจากนั้นเธอก็จะไล่จับเขาตามหน้าที่ พอบีขอบคุณเธอก็บอกว่าตอนนี้เหลือ 2 วิแล้วบีพาวินเบลดหนีมาได้ แต่โดนอัลฟาสไตร์ขัดขวางกลางทาง เขาเลยงัดแผนระเบิดเปลหาม ให้อัลฟาสไตร์ไปชนกับสกายไบแต่ยังไม่ทันได้ดีใจบีก็เจอฝูงแมลงที่หิวโซจนเกือบจะกลายเป็นอาหาร โชคดีที่ฮอตลอตแจ้งเรื่องนี้ให้ออปติมัสรู้ทำให้เวิลด์บินมาช่วยแล้วพาหนีได้ทันเวลา แต่ยังไม่จบสัญญาณเตือนภัยดังสนั่น พวกเขาโดนซีเกอร์ไล่ยิงจนร่วงลงมาจากฟ้า แล้วถูกล้อมกรอบโดยเหล่า decepticon ตัวโหดที่เตรียมจะจัดการผู้บุกรุกทันที โชคดีที่กองทัพ autobot มาถึงพอดีออปติมัสอ้างว่าการจับตัววินเบลดเอาไว้เป็นการละเมิดสัญญาสงบศึก megatron เลยยอมปล่อยตัวบีและเวอร์ไปแบบไม่เต็มใจ ในห้องพยาบาลและเฉดพยายามช่วยวินเบลดแต่ก็ไม่ได้ผล โชคดีที่โครเมียโผล่มาพร้อมคำพูดที่ให้ความหวังว่า เธอรู้วิธีรักษาหมาป่ายักษ์อาละวาดคืนเดือนหงายบนไซเบอร์ตอนหุ่นสองตัววิ่งหนีออกจากป่าด้วยความเร็วแสงในสภาพตื่นกลัวสุดขีดก่อนออกจากป่าเขารีบเขียนคำเตือนบนก้อนหินแต่ยังไม่ทันเขียนจบเสียงหอนก็ดังลั่นจนทั้งคู่ต้องวิ่งจ้นต่อไปท่ามกลางเงามืดหมาป่ายักษ์ตัวหนึ่งเดินออกมาด้วยท่าทางเกรี้ยวกราดก่อนจะเงยหน้าหอนใส่ดวงจันทร์ตัดมาที่ปัจจุบันโครเมียอธิบายว่าอุปกรณ์ของเธอสามารถหาเศษเสี้ยวจิตใจของวินเบลดได้แม้จะเจอคำเตือนหลอนๆแต่โครเมียก็เดินหน้าต่อเครื่องติดตามพาพวกเขามุ่งหน้าสู่นครคริสตัลเมืองลึกลับที่เงียบสงบแต่ดูมีอะไรแปลกๆเมื่อเข้ามาถึงบีถึงกับตาค้างกับความสวยงามของเมืองทั้งสองมุ่งหน้าต่อโดยไม่รู้เลยว่าภาพสะท้อนของพวกเขากำลังค่อยๆเดินออกมาจากกำแพงแล้วทั้งคู่ก็แยกกันเดินและต่างก็เจอกับร่างปลอมของอีกฝ่ายทั้งสองถูกต้อนกลับมาที่จัตุรัสบีและโครเมียพยายามสู้แต่ตัวปลอมมันไม่สะทกสะท้านบีถูกกำแพงคริสตัลจับตัวไปแต่เขาก็โชว์เทพปล่อยพลัง multiverse พังทั้งกำแพงและร่างปลอม
แต่ดันไปปล่อยหมาป่ายักษ์ที่ถูกขังเอาไว้ออกมาด้วย
หุ่นยนต์อัศวินลึกลับปรากฏตัวเขาจะเป็นมิตรหรือเป็นศัตรู เรื่องมีอยู่ว่าบีใช้พลังใหม่ที่ได้มาจัดการกับร่างปลอม แต่ก็ดันไปปลดปล่อยหมาป่ายักษ์ออกมาด้วย ขณะที่บีกำลังจะช่วยพยุงโครเมียหมาป่าตัวนั้นก็เดินเข้ามาใกล้โชว์ฟันแหลมๆพร้อมขย้ำแต่ดันกระโดดใส่ร่างคู่เหมือนของบีแทน หลังจากจัดการตัวปลอมเรียบร้อย มันก็แปลงร่างเป็นโหมดหุ่นยนต์สุดเท่แล้วก็ขอบคุณบีที่ช่วยปล่อยเขาออกมาพร้อมแนะนำตัวว่าเขาคือทันเดอร์ฮาวอดีตอัศวินแห่งพรามที่เคยได้รับคำสั่งให้มาทำลายนครคริสตัลแต่ดันพลาดท่าติดอยู่ในนั้นซะเองทันเดอร์ฮาวเข้าร่วมทีมทันที ทั้งสามมุ่งหน้าสู่ปราสาทที่มีเศษจิตใจของวินเบลดอยู่ในนั้น ระหว่างทางบีเล่าให้ทันเดอร์ฮาวฟังว่าเวลามันผ่านมานานมากแล้ว พรามคนปัจจุบันคือออปติมัสและเมื่อเข้ามาในปราสาท พวกเขาก็พบกับเขาวงกตคริสตัลทันเดอร์ฮาวเสนอแผนแบบอัศวินยุคโบราณที่ให้เดินหันหลังชนกัน แต่บีกับโครเมียทำสิ่งที่ง่ายกว่า บุกทะลุกำแพงด้วยพลัง multiverse ทันเดอร์ฮาวได้แต่มองด้วยความอึ้งแล้วก็วิ่งตามทันเดอร์ฮาวหุ่นอัศวินยุคโบราณสุดเท่เข้าร่วมทีม autobot บีโครเมียและทันเดอร์ฮาวบุกตะลุยเขาวงกตที่โคตรจะลึกลับซับซ้อนด้วยวิธีการง่ายๆ คือพุ่งไปตรงๆวิ่งทะลุกำแพง แล้วในที่สุดพวกเขาก็เจอกับราชาแห่งคริสตัลที่มีเศษจิตใจของวินเบลดอยู่โครเมียบอกบีให้ทำลายราชา ส่วนเธอกับทันเดอร์ฮาวจะช่วยกันจัดการกับกองทัพร่างปลอมของวินเบลดที่โผล่มาไม่หยุดบีปีนขึ้นบัลลังก์แล้วเจอร่างคู่เหมือนอีกเพียบ แต่เขาก็รวบรวมพลัง multiverse แล้วระเบิดราชาแห่งคริสตัลจนเศษจิตใจของวินเบลดหลุดออกมา และเมื่อไม่มีราชาแล้ว เมืองก็พังลงทันที ทั้ง 3 ต้องรีบหนีออกมาอย่างไว กลับมาที่เมืองไออาคอน บีและโครเมียส่งเศษจิตใจให้แรชเชตช่วยรักษาวินเบลดส่วนทันเดอร์ฮาวก็ไปพูดจาสไตล์อัศวินคุกเข่าให้คำมั่นสัญญายาวเหยียดว่าจะภักดีกับออปติมัสแล้วถึงแม้จะยังพูดไม่จบแต่ออปติมัสก็รับเขาเข้าทีมทันที เพราะตอนนี้กำลังยุ่งอยู่ไม่มีเวลาจะมายืนฟัง
หุ่นคาวบอยปริศนาปรากฏตัวเขาเป็นใครกัน บนดาวไซเบอร์ตอนมียานหน้าตาประหลาดลำหนึ่งลงจอดในเขต decepticon หุ่นลึกลับตัวหนึ่งเดินลงมาพร้อมโบกมือไล่ยานให้บินกลับไป เขาเดินเข้ามาในเมือง แล้วเห็นแลมเจ็ตกับเดิร์ดกำลังบูลลี่แกล้งยิงทหาร decepticon คนหนึ่งเล่น หุ่นปริศนาบอกว่า2รุม1มันไม่แฟร์เลยนะสองหุ่นจอมเกรียนก็เลยหันมายิงหุ่นลึกลับแทน แต่ก่อนที่พวกมันจะทันเหนี่ยวไกปืนของสองตัวนั้นก็ถูกยิงจนกระจุยในพริบตา พอรู้ตัวว่าห้าวผิดคนสองหุ่นโคนเฮดหรือหัวกรวยก็รีบโกยแนบทหารที่รอดตายกล่าวขอบคุณ แต่หุ่นแปลกหน้ากลับหันปืนใส่และพูดเสียงดุถามหาออปติมัสหุ่นลึกลับเดินทางเข้าสู่เมืองโครอาตัน แต่ดันเจอแก๊งอินเซกติคอนดักซุ่มโจมตี เขาโชว์ skill ยิงปืนอย่างเทพ ปราบชาร์ปเนลกับบอมเชลจนสิ้นฤทธิ์แล้วใช้เชือกจับคิกแบ็กเป็นยานพาหนะขี่ไปที่จัตุรัสกลางเมือง หุ่นคาวบอยลึกลับจัดการพวกอินเซกติคอนจนราบคาบ แล้วเอามาขี่เป็นพาหนะ megatron ที่ยืนดูอยู่อารมณ์เสียจนแทบจะระเบิด แต่พอรู้ว่าหุ่นปริศนามีความแค้น แล้วกำลังตามหาออปติมัสป๋าก็เปลี่ยนมาชวนเข้าทีม decepticon แทน พร้อมกับพาไปส่งถึงเขตแดน autobot หลังข้ามเขตแดนมาได้ หุ่นลึกลับก็พบชาวบ้านคนหนึ่งที่แนะนำให้เขาไปที่บาร์แมคคาดัมในบาร์แมคคาดัมที่ตอนนี้เพอร์เซปเตอร์ที่ไม่คิดจะซ่อมตาสักทีเป็นเจ้าของ ทุกอย่างดูเงียบสงบจนกระทั่งมีหุ่นแปลกหน้าสวม hood เดินเข้ามาแบบลึกลับก่อนจะถามหาออปติมัสเพอร์เซปเตอร์ตอบกลับด้วยน้ำเสียงเรียบๆว่าใครถาม หุ่นแปลกหน้าชักปืนยิงแก้วเอเนจอนจนแตกกระจายก่อนตอบว่า ชายผู้มีอดีตกับออปติมัสแล้วสุดท้ายก็มีคนบอกให้ไปหาออปติมัสที่โคบอลสปริงที่ซึ่งออปติมัสกำลังช่วยสร้างหอเอเนจอนขนาดใหญ่แต่ก็เกิดเหตุการณ์วุ่นวายเพราะมีฝูงสัตว์วิ่งชนหอเลยพังลงมาขณะที่ออปติมัสกำลังช่วยชาวบ้านอยู่หุ่นปริศนาก็เดินเข้ามาและเปิดเผยตัวในที่สุดว่าเขาคือวายวิวอดีต autobot ลูกเรือของยานอาร์ควายวิวหุ่นคาวบอยขี้น้อยใจมาแล้ววายวิวเล่าว่าระหว่างเดินทางในยานอาร์คเขาและเพื่อนร่วมทีมบางคนอยู่ในโหมดจำศีลแต่ดันเกิดรอยรั่วบนยานจนเขาหลุดออกไปในอวกาศและร่วงลงมาที่โลกตู้จำศีลของเขาเปิดออกกลางทางและติดอยู่ในหนองน้ำเป็นล้านปีกว่าจะหลุดออกมาได้โลกก็เข้าสู่ยุคคาวบอยแล้วและเพื่อเอาชีวิตรอดเขาต้องเป็นพวกนอกกฎหมายและตระเวนก่ออาชญากรรมไปทั่วเพื่อหาทางกลับบ้านเมื่อเล่าจบวายวิวตำหนิออปติมัสว่านายทิ้งฉันให้เน่าบนโลกออปติมัสที่ดูเสียใจมากกล่าวขอโทษแต่วายวิวไม่ฟังแถมยังยิงขู่ชาวบ้านอีกออปติมัสชวนให้เขากลับมาเป็น autobot อีกครั้งแต่วายวิวตอบปฏิเสธแบบแสบๆด้วยการยิงออปติมัสและชาวบ้านคนหนึ่งออปติมัสที่หมดความอดทนท้าดวลปืนกับวายวิวซึ่งสุดท้ายเขาก็เอาชนะได้วายวิวถึงกับงงว่าไปแอบยิงปืนเก่งมาตั้งแต่เมื่อไหร่ออปติมัสยื่นข้อเสนออีกครั้งแต่หุ่นขี้ใจน้อยปฏิเสธพร้อมเดินกลับไปยังฝั่ง decepticon ทิ้งให้ออปติมัสยืนมองด้วยความรู้สึกผิดไม่คิดเลยว่าจะขี้ใจน้อยขนาดนี้และเข้าใจว่ามิตรภาพระหว่างพวกเขาได้จบลงแล้วนี่คือมีทีโอไฟหุ่นยูทูบเบอร์แนวล่าท้าปีศาจบนดาวเคราะห์สุดลึกลับมีทีโอไฟกำลังเดินหน้าล่าท้าเอเลี่ยนแบบสุดมันและในที่สุดเขาก็เจอแต่ดันซวยคู่หูของเขาคอสมอสดันโดนหัวหน้าเอเลี่ยนเล่นงานซะงั้นก่อนที่ intro สุดอลังจะขึ้นว่า Alien Hunt with มีทีโอไฟ and คอสมอสตัดมาที่ห้องพยาบาลบีตรวจเจอเศษจิตใจของวินเบลดติดอยู่บนลูน่า3ดวงจันทร์ต้องห้ามที่ใครๆก็ไม่กล้าเข้าไปโชคดีที่โครเมียรู้จัก autobot คนหนึ่งที่น่าจะช่วยได้บีตามพิกัดไปจนถึงยานเก่าๆพังๆแล้วก็เจอ autobot สุดหดหู่กำลังนั่งจิบเอเนจอนดูรายการ Alien Hunt rerun แบบรัวๆพร้อมถอนหายใจแบบคนหมดอาลัยตายอยากใช่แล้วเขาคือมีทีโอไฟดาราตัวพ่อของรายการสุดฮิตบีตื่นเต้นจนเก็บอาการไม่อยู่แต่มีทีโอไฟยังเศร้าไม่เลิกเพราะคู่หูโดนลักพาตัวไปในระหว่างการถ่ายทำตอนหนึ่งแล้วก็เซ็นแก้วให้บีแบบเซ็งๆบีเล่าเรื่องเศษจิตให้ฟังแล้วมีทีโอไฟก็แอบหัวใสบอกงั้นไปช่วยก็ได้แต่ต้องขอถ่ายทำตอนใหม่ไปด้วยนะมีทีโอไฟหุ่นยูทูบเบอร์ช่วยบีทำภารกิจพร้อมถ่ายรายการไปด้วยหลังจากปิด barrier กั้นเขตได้สำเร็จมีทีโอไฟก็ลุยนำหน้าแบบสายลุยตัวจริงส่วนบีก็ตามไปแบบคนปวดหัวเพราะเจ้านี่ไม่ค่อยสนภารกิจสนใจแต่จะถ่ายคลิปทำคอนเทนต์ระหว่างที่บีตามรอยเศษจิตไปทางด้านมืดของลูน่า3มีทีโอไฟก็ดันไปสำรวจสถานีสื่อสารเก่าซะงั้นแถมยังเปิดคลิปเก่าให้ดูอีกคลิปนั้นจบแบบหลอนๆก่อนที่ใบหน้าของช็อคเวฟที่ตายไปแล้วจะโผล่ทะลุจอออกมาทำเอาบีวิ่งหนีออกมาแบบไม่คิดชีวิตแต่แทนที่เรื่องจะจบบีดันมาเจอภาพหลอนใหม่คราวนี้เป็นเบลอกับแก๊งซีเกอร์ที่ตายไปแล้วบีสติแตกกลัวจัดเลยยิงกราดรัวๆแต่ดันไปยิงโดนโดรนของมีทีโอไฟพังไปด้วยมีทีโอไฟรีบพูดเรียกสติบีจนภาพหลอนหายไปแล้วพอเดินหน้าต่อจนเข้าใกล้เศษจิตอยู่ดีๆมีทีโอไฟก็บอกว่าร่างกายของเขาโดนสิงแถมโชว์หันหัว180 องศาแล้วเริ่มไล่อัดบีซะงั้นระหว่างที่สู้กันมีทีโอไฟยังอุตส่าห์บอกวิธีหลบการโจมตีของตัวเองให้อีกนะบีเลยช็อตเขาแรงๆทีนึงจนหลุดจากการควบคุม บัมเบิลบีจับมือกับหุ่นยูทูบเบอร์สายล่าท้าผีเพื่อช่วยวินเบลดแล้วในที่สุดพวกเขาก็เจอเศษจิตของวินเบลดที่ติดอยู่ในปรสิตพลังจิตสุดหลอน มีทีโอไฟบอกว่าถ้าจะเข้าใกล้ใจต้องนิ่งห้ามกลัวมัน แต่พอโดนปรสิตเล่นทีเผลอ มีทีโอไฟดันแตกตื่น ร้องกรี๊ดเป็นผู้หญิงจนโดนดูดร่างไป บีเลยงัดพลัง multiverse ออกมาชกปรสิตเต็มแรง จนมันระเบิดกระจุย แล้วเอาเศษจิตของวินเบลดมาได้สำเร็จ แล้วทีนี้ก็พีคสุดๆเมื่อคอสมอสที่ทุกคนคิดว่าตายไปแล้วดันรอดมาได้ มีทีโอไฟถึงกับน้ำตาจะไหลเมื่อได้เจอคู่หูอีกครั้ง คอสมอสเล่าว่าเธอโดนปรสิตจับไป เพราะมันอยากจะให้เธอพาไปกินพลังงานทั้งไซเบอร์ตอน แต่เธอลากมันมาชนลูน่า3ดับฝันมันไปเรียบร้อย สุดท้ายที่ร้านแมคคาดัมเหล่า autobot นั่งดูตอนใหม่ของเอเลียนฮันกันแบบอินสุดๆ เพราะรายการสุดโปรดของพวกเขากลับมาอีกครั้ง แล้วฮอตล็อตก็ตื่นเต้นที่บีได้ไปออกรายการด้วยบีกับกิมล็อกบุกตะลุยอาณาจักรใต้ดินของไซเบอร์ตอนเพื่อตามหาเศษจิตใจของวินเบลดบีวิดีโอคอลไปชวนฮอตล็อตพร้อมอวดแม่น้ำเอเนจอนที่กลับมาไหลอีกครั้ง แต่งานนี้ฮอตล็อตไม่เอาด้วย เพราะมันเป็นความทรงจำที่เลวร้าย มันเป็นที่ที่เขาเกือบตุยตอนสู้กับดริฟแถมพอฟื้นมาก็พบว่าควินเทสซอนยึดครองไซเบอร์ตรอนไปซะแล้ว ทั้งคู่เลยตัดสินใจตามหาเศษจิตของวินเบลดต่อกัน2คนกริมล็อกแปลงร่างเป็นทีเล็กไปสำรวจ แล้วเจอว่าเศษจิตอยู่ในอุโมงค์แต่มีแม่น้ำเอเนจอนขวางอยู่ เขาก็เลยโชว์พลังจะพังพื้นให้ทะลุลงไปข้างล่าง
แต่ปรากฏว่าพื้นดันถล่มไปเลย
ทั้งสองเลยโดนน้ำซัดลอยไป เมื่อตื่นขึ้นมาบีพบว่ากริมล็อกหายไป เห็นแค่เมืองเอเนจอนใหญ่ยักษ์ตรงหน้า ระหว่างกำลังชมวิวหอคอย บีก็โดนสติงกัสจู่โจม ดูดเอเนจอนไปจนจะหมดตัว โชคดีที่ชาวเมืองมาช่วยและพาเขาไปในนคร ชาวเมืองแนะนำตัวเองว่าพวกเขาคือเอเนจอนมาสเตอร์พร้อมพาเที่ยวชมรูปปั้นหรูๆ บีอยากตามหากริมล็อกแต่ดันโดนลากไปงานปาร์ตี้เอเนจอนก่อน บัมเบิลบีถูกลากไปงานปาร์ตี้แบบงงๆ ในปาร์ตี้บีเห็นผู้นำใหญ่เอฟลูอัสเดินเก็บบริจาคเอเนจอนบีคิดว่างานนี้ต้องเป็นงานช่วยเหลือผู้ยากไร้แน่ๆ แต่เปล่า พอยอดบริจาคถึง1ล้านคิวบิกเขากลับเอาไปเปิดน้ำพุเอเนจอนฉลองกันเฉยเลย บีรับไม่ได้ ตะโกนด่ากลางงานจนเอฟลูอัสหน้าเสีย แต่ก่อนดราม่าจะเริ่ม นักร้องในงานเกิดอาการช็อกเลยถูกจับใส่ฟองอากาศพาออกไป บีจะหนี แต่เขาก็โดนอาการช็อกเล่นงานจนถูกลากไปขังอีกคน อีกด้านหนึ่งกริมล็อกกำลังตามหาบีแต่ดันเจอกลุ่มแมลงประหลาดชื่ออินเจคเตอร์กำลังไล่ตามเลพักนัสมาพอดี ทั้งสองเลยวิ่งหนีกันจนไปเจอเผ่าเลพักนัสซ่อนอยู่ในหลุม กริมล็อกจะซ่อนด้วย แต่ดันยัดลงไปแค่หัว กริมล็อกเลยโดนพวกแมลงรุมต่อยจนของขึ้น กริมล็อกฟาดหางและพ่นไฟใส่จนพวกมันหนีกระเจิง เผ่าเลพักนัสยกย่องเขาเป็นฮีโร่ทันที พร้อมแบ่งเอเนจอนถ้วยสุดท้ายให้กิน กริมล็อกได้ยินว่าเอเนจอนมาสเตอร์เก็บกวาดเอเนจอนไปหมดเหลือแค่เศษขยะให้พวกแมลง เขาเลยตัดสินใจพาพวกนี้ไปทวงความยุติธรรม หุ่นสุดชั่วที่เกลียดร่างแปลงของตัวเอง และดัดแปลงเผ่าพันธุ์ของตัวเอง ในคุกบีเจอนักโทษคนหนึ่งชื่อเทคนิคัส เขาสารภาพว่าทุกอย่างเป็นความผิดของเขาเอง พร้อมเปิดเผยความลับบางอย่าง ด้านนอกเมืองกริมล็อกกับเผ่าเลพักนัสบุกลุยกาดหน้าหอคอย ในเวลาเดียวกันบีก็ใช้พลัง multiverse พังกำแพงคุก แล้วช่วยนักโทษทุกคนหนีออกมา พวกแมลงได้ดื่มน้ำเอเนจอนกันเต็มที่เอฟลูอัสสั่งกาโจมตี แต่โดนกริมล็อกพุ่งเข้าฟาดจนปลิว บีตามมาสมทบและเล่าเรื่องทุกอย่างให้ทุกคนฟังว่า พวกคุณสองฝ่ายเหมือนกันมากกว่าที่คิดเอฟลูอัสเถียงหัวชนฝาว่าไม่ใช่ แต่เทคนิคัสบอกว่าเอฟลูอัสบังคับให้เขา สร้างหอคอยที่ทำให้ทุกคนช็อกตอนจะแปลงร่าง บีเลยระเบิดหอคอยทิ้ง หลังจากนั้นพวก Energon Master ก็เริ่มกลายร่างเป็นแมลง ส่วนพวกแมลงก็กลายร่างเป็นหุ่น เอฟลูอัสไม่ยอมรับว่าเขาเป็นแมลง แต่สุดท้ายก็ดันแปลงร่างเป็นแมลงเอง เลยวิ่งหนีไปแบบอับอายสุดๆ บีและกริมล็อกเจอเศษจิตของวินเบลดในซากหอคอย แล้วเตรียมกลับไปเล่าเรื่องสุดป่วนนี้ให้ทุกคนฟัง เจ็ตไฟเออร์กลายเป็นหุ่นหัวหาย ออปติมัสกับฮอตลอตกำลังสงสัยว่า megatron กำลังวางแผนชั่วอะไรอยู่หรือเปล่า อาร์ซีและเวิลด์ที่แอบเข้าไปสำรวจรายงานว่าไม่มีอะไรผิดปกติ แต่เจ็ตไฟเออร์เขาเหมือนเห็นอะไรบางอย่าง แต่ก็โดนพลังงานลึกลับยิงใส่จนปีกหายไป แล้วก็ร่วงตกลงมาอย่างไม่ทันตั้งตัวลักแอนลูนสองพี่น้องกำลังขนของขึ้นยาน ทั้งสองชมกันเองว่าเก่งสุดๆในเรื่องการซ้อนลัง แต่ยังไม่ทันไร ยานก็พุ่งขึ้นไปแบบไม่บอกล่วงหน้าทำให้ลังทั้งหมดถล่มลงมาทับทั้งคู่ ที่แท้แรชเชตกำลังรีบขับยานไปช่วยเจ็ตไฟเออร์แล้วก็เจอลักแอนลูนอยู่ในยานด้วย คู่แฝดดีใจสุดๆ ที่ได้ร่วมภารกิจสำคัญ แต่แรชเชตกลับแอบเซ็งเพราะกลัวว่าคู่แฝดจะไปป่วนมากกว่าไปช่วย ทางด้านเจ็ตไฟเออร์พอฟื้นขึ้นมาแล้วเห็นปีกของตัวเองกลับมาแล้วก็โล่งใจ แต่พอมองลงมาดูกลับเห็นขาหายไปแทนเขาร้องกรี๊ดเสียงดังจนทีมช่วยเหลือตามหาเจอ แล้วทั้งคู่ก็ช็อกเพราะเจ็ตไฟเออร์เดินไปเดินมาแบบไม่มีหัวเจ็ตไฟเออร์กลายเป็นผีหัวขาด และเชดบอกให้ลักแอนลูนไปหาหัวของเจ็ตไฟเออร์แต่พอจะไปหากลับพบว่าหัวมันโผล่มาเอง แต่ก็ไม่ได้จบแค่นั้น แขนของเจ็ตไฟเออร์ดันหายไปอีก ที่แท้เจ็ตไฟเออร์โดนอาวุธของ decepticon ทำให้ร่างกายของเขาอยู่ในความถี่ควอนตัมที่แตกต่างกันไป และเชดเลยต้องรีบส่งลักแอนลูนไปหยิบตัวปรับความถี่สีม่วง แต่ทั้งสองดันทะเลาะกันเรื่องสีว่าตัวปรับความถี่อันไหนสีม่วงกันแน่แอสโตเทรนกับเดดเอ็นเลยมาเจอแรชเชตกับเจ็ตไฟเออร์แล้วก็จับตัวไป คู่แฝดมาเห็นพอดีก็เลยจะตามไปช่วยทั้งคู่ พอถึงฐานลับของ decepticon สองพี่น้องก็แอบย่องเข้าไปแบบเงียบๆ แต่ก็ล้มเหลวอย่างสิ้นเชิง เพราะถึงแม้จะไม่มีเสียง แต่ดันเห็นได้ชัดสุดๆ ก็เลยถูกซาวเวฟกับชาโดสไตรเกอร์จับตัวได้ง่ายๆ แต่ทั้งคู่ก็ปล่อยสองพี่น้องไป เพราะทั้งคู่ก็อยากรู้เหมือนกันว่าแอสโตเทนกับเดดเอ็นกำลังทำอะไรอยู่ในฐานลับ แล็กแอนลูนติดสอยห้อยตามมาทำภารกิจแบบไม่มีใครเชิญ แต่กลับกลายเป็นความหวังของหมู่บ้านที่จะช่วยเหลือเพื่อนๆ ข้างในฐานลับเดดเอ็นและแอสโตเทนจับแรชเชตมัดไว้แล้วเอาอาวุธทดลองยิง แต่แล็กแอนลูนไม่ยอมแพ้ พยายามยิงแอสโตเทนแบบจัดเต็มชุดใหญ่ แต่พี่แกแค่รำคาญ แล้วขว้างพวกเขาไปกระแทกแผงควบคุม จนทำให้อาวุธพัง และยิงลำแสงออกมามั่วซั่วส่งทุกอย่างเข้าสู่ unspace พวกเขาก็เลยต้องวิ่งหนีเพื่อหาทางออกแอสโตเทนโดนยิงหายไปใน unspace และแรชเชตก็ได้ปรับความถี่เจ็ตไฟเออร์จนกลับมาเป็นปกติ ทั้ง 3 เลยรีบหนีออกจากฐานทันที แต่แอสโตเทนก็เปิดประตูมิติแล้วกลับมาได้ มันเห็นพวก autobot กำลังวิ่งหนีออกไป แต่ก็ไม่สนใจเพราะอาวุธของมันสามารถใช้งานได้แล้ว
ขณะอยู่บนยาน
ออปติมัสก็แสดงความยินดี แล้วคู่แฝดก็ชวนเพื่อนๆ high five พร้อมกันทำเอาทุกคนหัวเราะจนลืมความเหนื่อยล้าไปเลย เพื่อนๆ เคยสงสัยไหมครับว่าซาวเวฟได้สมุนคู่ใจอย่างเลเซอร์บีกมาได้ยังไง คลิปนี้มีคำตอบในภาค Cyberverse ณดินแดนน้ำแข็งที่หนาวเหน็บของไซเบอร์ตอนมีฝูงนกหุ่นยนต์บินว่อนอยู่เหนือท้องฟ้าซาวเวฟโชว์ skill เลียนเสียงนกร้องเรียก จนมีตัวหนึ่งบินเข้ามาใกล้ พอเข้าระยะปุ๊บเขาก็ใช้กับดักตะครุบมันอย่างไว เจ้านกพยายามดิ้นหนีสุดชีวิต แต่ซาวเวฟก็เล่นบทเจ้านายกล่อมซะจนมันสงบลงได้ จากนั้นเขาก็ปลื้มปริ่มตั้งชื่อให้มันว่าเลเซอร์บีก่อนที่มันจะบินมุดเข้าอกเขาไปอย่างเท่ๆ อยู่ๆแมทริกแห่งผู้นำก็หลุดออกมาจากหน้าอกของออปติมัสมันเกิดอะไรขึ้น โครเมียและเชดและบีกำลังง่วนอยู่กับการอัปโหลดความทรงจำของวินเบลดในห้องพยาบาล ทุกอย่างดูเหมือนจะไปได้สวย จนกระทั่งมีเจ้าฉลามหัวค้อนบุกเข้ามากลางวง มันคว้าตัววินเบลดแล้วหนีออกไปหน้าตาเฉย บีกับโครเมียเลยรีบกระโดดขึ้นยานตามล่ามันทันที จุดหมายคือทะเลอาร์กอนที่ทั้งคู่ต้องดำดิ่งลงไปเผชิญกับอะไรบางอย่าง ที่อาจจะไม่ได้รอต้อนรับพวกเขา ส่วนออปติมัสที่กำลังวางแผนกับเหล่า autobot อยู่ในห้องประชุม จู่ๆก็เกิดเรื่องพีคเมื่อแมทริกแห่งผู้นำหลุดลอยออกจากหน้าอกเขาไปดื้อๆ แล้วเขาก็ยืนค้างนิ่ง เล่นเอาทุกคนงงไปตามๆกัน ในทะเลอากอนบีกับโครเมียเจอดินแดนใต้น้ำที่เหมือนหลุดออกมาจากสารคดีโลกสวย แต่แค่ไม่กี่นาที พวกเขาก็เห็นเจ้าฉลามตัวเดิมเลยไล่ตามมันทันที แต่เจ้านี่ดันฉลาดใช้โครงสร้างใต้น้ำแถวนั้นทลายใส่ทั้งคู่เพื่อหนีเอาตัวรอด เมื่อมันหนีไปได้บีกับโครเมียจึงต้องดำลึกลงไปอีก และพบภาพโฮโลแกรมขนาดมหึมาของวินเบลดร้องขอความช่วยเหลือก่อนที่ภาพจะหายวับไป พร้อมกับสัตว์น้ำใกล้เคียงที่เริ่มรุมโจมตีพวกเขา The Dweller คาทูลูในจักรวาลทรานส์ฟอร์เมอร์คาทูลูเป็นปีศาจปลาหมึกชื่อดัง ที่ใครๆก็ชอบเอามาอ้างอิง
ออปติมัสพบว่าตัวเองอยู่ในมิติแปลก
ที่มีแผ่นหิน 12 แผ่นล้อมรอบ หินแต่ละแผ่นเป็นของเหล่าพราหมณ์ที่ล่วงลับไปแล้ว และไม่ทันตั้งตัว แมคคาดัมก็ก้าวออกมาจากหนึ่งในแผ่นหินนั้นทำให้ออปติมัสถึงกับอึ้งไปชั่วขณะ กลับมาที่ทะเลอากอน เหล่าสัตว์น้ำรุมเล่นงานยานของบีจนเกราะยานพัง และไม่นานนักเจ้าฉลามก็โผล่มาอีกครั้งพร้อมทุบกระจกหน้าต่าง บีรีบกระโดดขี่มันเหมือนพวกคาวบอย แล้วใช้เหล็กในปล่อยกระแสไฟใส่มันจนน็อกไป แต่ตัวเขากลับร่วงลงไปในเหวลึก
เจ้าฉลามมีสัญลักษณ์ autobot โครเมียเลยจับมันมาและรีบตามไปช่วยบี แล้วเจ้าฉลามก็ฟื้นขึ้นมาโดยมีท่าทีที่เปลี่ยนไป
มันแนะนำตัวว่ามันคือแฮมเมอร์ไบผู้พิทักษ์แห่งทะเลอากอน แต่ดันโดนเดอะเดเวลเลอร์อสูรใต้น้ำควบคุมเอาไว้ โครเมียเลยร่วมมือกับแอร์แฮมเมอร์เพื่อไปช่วยบีและวินเบลด พวกเขาพบบีและตามลงไปในทางเดินลึก
แต่ก่อนที่แฮมเมอร์ไบจะเดินถึง
เขาก็ถูกแก๊สสะกดจิตจากเดอะเดเวลเลอร์เล่นงาน จนกลายเป็นลูกน้องจำเป็นอีกรอบ
ตัวจริงของแมคคาดัมคือ1ใน 13 พราม
โครเมียพยายามหลบหนีจากแฮมเมอร์ไบที่ถูกควบคุม แต่ก็ไปเจอบีที่โดนสะกดจิตเหมือนกัน เธอหนีสุดชีวิตจนถึงห้องใหญ่ที่มีวินเบลดลอยอยู่ตรงกลาง เดอะเดเวลเลอร์เผยว่ามันถูกปลุกขึ้นมาเพราะเศษจิตใจของวินเบลดและต้องการพลังของเธอเพื่อเพิ่มพลังให้ตัวเอง โครเมียยืนหยัดสู้ เดอะเดเวลเลอร์ส่งแฮมเมอร์ไบและบีที่โดนสะกดจิตมาจัดการเธอ แต่เธอก็ใช้เหล็กในของบีทำให้ทั้งคู่หลุดจากการควบคุมได้สำเร็จ เดอะเดเวลเลอร์ไม่ยอมแพ้ ปล่อยแก๊สสะกดจิตเพิ่ม แต่ทั้งสามก็คว้าวินเบลดแล้วรีบหนีออกมาได้ แม้จะต้องทิ้งยานไว้ก็ตาม เมื่อพาวินเบลดกลับมาได้สำเร็จแฮมเมอร์ไบก็ขอโทษสำหรับสิ่งที่ทำลงไป
แล้วเดินกลับลงทะเลอาร์กอนไปแบบเท่ๆ ในมิติแมทริกออปติมัสถามแมคคาดัมว่าทำไมถึงมาอยู่ที่นี่ได้ แมคคาดัมเผยว่าตัวเองคืออัลเคมิสพรามและสั่งให้ออปติมัสทำลายแมทริกของ megatron ออปติมัสลังเล เพราะกลัวว่าจะทำลายเหล่าพรามคนอื่นไปด้วย แต่เมื่อรู้ว่าเศษจิตใจของวินเบลดชิ้นสุดท้ายอยู่ในนั้น เขาจึงตัดสินใจกลับไปในโลกจริง และเรียกเหล่า autobot รวมพลเพื่อเริ่มภารกิจครั้งใหม่
megatron ได้แมทริกแห่งผู้นำมาได้ยังไงคลิปนี้มีคำตอบก่อนหน้านี้ในสมรภูมิรบของไซเบอร์ตอนจากอีกจักรวาลคู่ขนานแอสโตเทนที่จอดอยู่ท่ามกลางสายฝนกำลังขำกลิ้งจากการปิดประตูใส่หน้าเดดเอนจนอีกฝ่ายหัวเสียเดดเอนขู่ฟ่อๆว่าสักวันจะเอาคืนให้ได้แต่แล้วทั้งคู่ก็ได้รับสายจาก megatron ที่กำลังหนีหัวซุกหัวซุนพร้อมแมทริกแห่งผู้นำในกำมือเขาโดน missile ยิงจนตาแตกไปข้างหนึ่งแต่ก็ยังไม่หยุดวิ่ง megatron พร้อมแก๊งแมลงสามหน่อรีบโดดขึ้นแอสโตเทนและบินหนีเข้าประตูมิติไปตัดภาพมาปัจจุบัน megatron ป่าวประกาศเสียงดังว่าศึกใหญ่ใกล้เข้ามาแล้วใครที่ยังไม่พร้อมก็ไปทำตัวให้พร้อมซะที่ชายแดนล็อกดาวน์มองดูฝุ่นที่ฟุ้งตลบจากฝั่ง autobot ก่อนจะร้องว่าแม่จ๋าเมื่อรู้ว่ามันคือฝูงสัตว์ที่วิ่งตะบึงมาล็อกดาวน์รีบเผ่นอย่างไวแต่ความจริงนี่คือแผนล่อของออปติมัสที่จะแอบพาทีมบุกเข้ามาในเขต decepticon เป้าหมายคือทำลายแมทริกของ megatron และเอาเศษจิตใจของวินเบลดกลับมาออปติมัสแหกกฎสัญญาสงบศึกแอบนำทีม autobot ไปทำลายแมทริกแห่งผู้นำของ megatron ในขณะเดียวกัน megatron ที่อยู่ในแมทริกของตัวเองก็พยายามขอให้เหล่าพรามช่วยเขาต่อสู้กับอะไรบางอย่างที่กำลังจะมาถึงแต่ก็โดนปฏิเสธจนหัวเสียออกมา megatron เลยทำเท่าที่ทำได้เขาสั่งให้สกายไบเพิ่มโล่ป้องกันและได้ติดตั้งปืนอันสเปซจากแอสโตรเทนแต่ทั้งที่กำลังรบก็ไม่ค่อยจะพออยู่แล้วอินเซกติคอน3หน่อกลับหายหัวไป megatron เลยลากวายวิวไปช่วยหาขณะที่ autobot กำลังแอบแทรกซึมเข้ามาซาวเวฟก็เปิด footage จากเลเซอร์บีกมาดูเขาถึงกับเกาหัวเพราะอ่านเกมไม่ออกไม่รู้ว่า megatron กำลังเตรียมรับมือกับอะไรอยู่ด้าน megatron เมื่อเขาเจอว่าพวกแมลงกำลังแอบขึ้นยานหนีไปเขาก็โกรธจัดชาร์ปเนลบอกว่า megatron ไม่มีทางหยุดเขาคนนั้นได้แน่อยู่ก็โง่สิเผ่นก่อนดีกว่า megatron ตะโกนด่าว่าไอ้พวกอกตัญญูข้าอุตส่าห์ช่วยพวกแกหนีมาได้ไม่สำนึกบุญคุณกันบ้างเลยนะก่อนที่จะรัวกระสุนใส่แต่พวกแมลงสามหน่อก็หนีไปได้หุ่นลึกลับที่หน้าตาเหมือนสัญลักษณ์ decepticon ปรากฏตัวพวกมันเป็นใครกันเรื่องมีอยู่ว่าการหนีของอินเซกติคอนทำให้พวกยามไขว้เขวเปิดโอกาสให้เวิลด์ลอบโจมตีและช่วยให้ทีม autobot บุกเข้าฐาน decepticon ได้ด้านซาวเวฟที่หมั่นไส้เดดเอ็นอยู่แล้วก็จัดการเค้นข้อมูลจากมันแต่เดดเอ็นปากแข็งไม่ยอมบอกอะไรแถมหนีเตลิดไปจนเจอกับทีม autobot กลายเป็นการปะทะกันกลางทางเดินสุดอลเวงในห้องของสกายไบโล่ป้องกันถูกเร่งขึ้นไปที่ 86% แต่ megatron ยังไม่พอใจสั่งให้เพิ่มขึ้นไปอีกเพื่อซ่อนตำแหน่งหลังจากซัดกับซาวเวฟเดดเอ็นและชาโดสไตเกอร์ทีม autobot ก็บุกต่อไปได้แต่ดันเจอกองทัพ decepticon ที่นำโดยอัลฟาสไต
สงครามอีกยกเลยเริ่มขึ้นทันที autobot ถูกล้อมจนแทบจะหมดทางหนี แต่ก็ได้เวิลด์กับกิมล็อกมาช่วยลุยเปิดทางให้ แล้วออ t ติมัสกับ megatron ก็ได้เผชิญหน้ากันท่ามกลางบรรยากาศที่ตึงเครียดออ t ติมัสบอกว่าแมทริกของ megatron ต้องถูกทำลาย แต่ megatron บอกว่าถ้ามันถูกทำลายพวกเราจะตายกันหมด และไม่ทันไร กองทัพปริศนาที่ดูโคตรโหดโคตรไฮเทคก็วาร์ปเข้ามาล้อมทุกคนเอาไว้ แบบไม่มีใครทันตั้งตัว พร้อมเล็งอาวุธมาเตรียมยิง
รู้ไหมในการ์ตูนเรื่อง Transformer มีพหุจักรวาลหรือ multiverse ด้วยนะ แล้วในจักรวาลหนึ่งออ t ติมัสก็ได้ตุยไปแล้วด้วย ในแมทริกแห่งผู้นำของ megatron วินเบลดเดินสำรวจเสาที่สลักชื่อของเหล่า Prime ทั้ง 13 ต้น แล้วจู่ๆออ t ติมัสก็โผล่มาจากเสาต้นหนึ่ง พร้อมอธิบายว่าเธอเป็นหนึ่งในเศษจิตใจของวินเบลดเล่นเอาวินเบลดยืนงงเป็นไก่ตาแตก แต่ยังไม่ทันตั้งคำถามออ t ติมัสก็พูดหน้าตาเฉยว่าข้าคือออ t ติมัสแต่ไม่ใช่คนที่เจ้ารู้จักข้ามาจากอีกจักรวาลและได้ตายไปแล้วถึงได้มาอยู่ที่นี่ และถ้าเจ้าอยากจะออกไปจากมิตินี้ก็จงทำลายที่นี่ทิ้งซะ ภายในฐานทัพของ decepticon ออ t ติมัสกับทีม autobot พบว่ากองทหารที่ล้อมพวกเขาอยู่คือ decepticon เวอร์ชันเทพ พวกเขาสงสัยว่าหุ่นพวกนี้เป็นลูกน้องของ megatron แต่ megatron หัวเราะบอกว่านี่มันคือผลงานของอีกคนนึงต่างหาก แล้วถึงจะดูโหดแต่ทหารเหล่านี้กลับยืนนิ่งเหมือนหุ่นโชว์เสื้อในห้างแอสโตรเทนบอกว่าพวกมันแค่กำลังรอคอยให้ผู้เป็นนายปรากฏตัว ไม่รอช้าแอสโตรเทนรีบบินหนีไปแบบไม่สนใจใครทั้งสิ้นสกายไบเลยถือโอกาสที่พวกมันยังยืนซื่อบื้ออยู่เปิดก่อน แต่พวกมันดันรู้จักโต้ตอบแถมรุนแรงซะด้วย ก็เลยเกิดการต่อสู้ตะลุมบอลกันชุลมุนวุ่นวาย หน้าตาเหมือน megatron แต่ตัวใหญ่กว่าและเป็นสีดำเขาคือใครกันออ t ติมัสกับ megatron รวมพลังกันใช้พลังจากแมทริกแบ่งพลังให้เพื่อนๆ แล้วก็ถล่มพวกทหาร Perfect Decepticon จนราบคาบ แต่พวกมันดันโผล่มาใหม่ megatron เลยใช้ปืนอันสเปซยิงพวกมันทีเดียวจนหายเกลี้ยงไปในพริบตา พวกหุ่นคิดว่าชนะแล้วแต่ในทันใดนั้น megatron จากอีกจักรวาลที่อัพของจนเวลตันแล้วเรียกตัวเองว่า megatron X ก็โผล่มาฟาด megatron ด้วยพลังขั้นเทพ จนเขากระเด็นไปนอนวัดพื้นแบบหมดสภาพ megatron X เล่าว่าในจักรวาลของมันมันได้ฆ่าออ t ติมัสและยึดแมทริกมา จากนั้นก็ใช้ออสปาร์คสร้างทหาร decepticon สมบูรณ์แบบที่ไม่มีใครเหมือน แล้วก็กำจัด autobot จนหมดทุกตัวไม่มีเหลือ พอพวกซาวเวฟได้ยินก็รีบคุกเข่ายอมสวามิภักดิ์ทันที megatron X มองพวกซาวเวฟแบบดูแคลน ก่อนจะพูดเป็นนัยๆว่า decepticon ตัวอื่นในจักรวาลของมันก็ถูกกำจัดทิ้งไปแล้วเหมือนกันแล้วก็เรียกแมทริกของมันกลับมา
ทำให้ megatron ของเราตุยคาที่ออ t ติมัสบอกว่าแข็งใจไว้นะเพื่อนยาก แต่ทุกอย่างมันก็สายไปแล้ว มันจะเป็นยังไงถ้าถูกตัวเองจากอีกจักรวาลหนึ่งฆ่าตาย megatron X ฆ่า megatron แล้วกำลังจะเอาแมทริกแห่งผู้นำกลับมา แต่ไม่ทันไรบีก็โผล่มาขโมยแมทริกไปแบบฮีโร่แล้วก็จะหนีกลับไปที่ฝั่ง autobot พวก Perfect Decepticon มากมายโผล่มาขวาง แต่ก็ได้พวกเพื่อนๆช่วยเปิดทางให้ แต่สุดท้ายดันเจอกำแพงพลังกั้นไว้ จนถูก megatron X ตามทันแล้วชิงแมทริกคืนไปได้ ไอ้โหดกำลังจะเป่าสมองบีทิ้ง โชคดีที่ออ t ติมัสมาช่วยไว้ทัน แล้วระเบิดพลังยิงลำแสงแมทริกใส่ megatron X แต่มันไม่กลัวแล้วก็ยิงพลังที่แรงกว่าสวนกลับจนออ t ติมัสทรุดลงไปนั่งคุกเข่า แล้วในตอนนี้วินเบลดในแมทริกของมันก็ได้ฟันเสา Prime จนพังราบ ส่งผลให้พลังของแมทริกขัดข้องออ t ติมัสใช้โอกาสนี้อัด megatron X จนแน่นิ่ง แล้วบีก็ได้เศษจิตใจสุดท้ายของวินเบลดกลับมา
ตอนนี้แอสโตรเทนกลับมาอีกครั้ง พอ megatron X แพ้แล้วก็โผล่มาเลยนะ เขายึดร่าง megatron X ไป พร้อมประกาศว่าข้าจะพาเจ้านี่ไปขังในจักรวาลที่ไม่มีทางออก แล้วก็จะทรมานมันให้สาสมกับสิ่งที่มันทำกับข้า หลังจากนั้นแรชเชตก็เผยโฉมวินเบลดที่กลับมาเป็นปกติ พร้อมกับแสงแดดอันอบอุ่นของรุ่งเช้าเหล่า autobot ยืนยิ้มกันเป็นแถว บีโผเข้าไปกอดวินเบลดแล้วบอกว่าคิดถึงเธอที่สุด
autobot กับ decepticon จะเลิกตีกันแล้ว ทั้งสองฝ่ายกำลังจะลงนามในสนธิสัญญาสันติภาพ แต่ก็มีเรื่องวุ่นๆเกิดขึ้นจนได้ กริมล็อกและอาซีกำลังหลบหนีจากสุสานของเน็กซัสพรามพร้อมของล้ำค่าเต็มมือ ทั้งคู่ถูกนกยักษ์ล่องหนไล่ล่า แต่ก็หนีมาได้อย่างหวุดหวิด สมบัติที่ได้มาหนึ่งในนั้นมี Enigma of Combination วัตถุลึกลับที่ดูเหมือนจะมีความสำคัญ แต่พวกเขาก็ไม่รู้ว่ามันใช้ทำอะไร แล้วเมื่อยานใกล้จะถึงไซเบอร์ตอน ทั้งสองก็นึกขึ้นมาได้ว่า พวกเขากำลังจะพลาดพิธีลงนามสนธิสัญญาสันติภาพ แต่พอมาถึงกลับพบว่าทุกคนหยุดนิ่งไปหมดมันเกิดอะไรขึ้น ต้นตอของเรื่องนี้คือยานลึกลับสีดำอาซีและกลิมล็อกแยกย้ายกันไปสำรวจและได้เจอกับกลุ่มทหารรับจ้างสุดแปลกบัมเบิลบีสีขาวบักไบเครื่องบินเจ็ตจอมซิ่งอาฟเตอร์เบอร์เนอร์อาซีสีดำไนเบิร์ดหุ่นแฝดสยามจอมป่วนดับเบิลครอสเซอร์และหัวหน้าของพวกมันซาวบลัสเตอร์พวกมันใช้ปืนเวลาทำให้ทุกคนหยุดนิ่งและกำลังจะปล้นเมืองอาซีพยายามขัดขวางแต่ถูกซาวบลัสเตอร์ใช้ปืนเวลาแช่แข็งไปซะงั้นตอนนี้กริมล็อกต้องหาวิธีช่วยอาซีให้ได้ก่อนที่ทุกอย่างจะสายเกินแก้เมื่อพวกไดโนบอทรวมร่างกันก็จะกลายเป็นหุ่นยักษ์โวคานิคัส แต่พวกเขาไม่ได้รวมร่างกันได้ตั้งแต่แรก เรื่องมันเริ่มจากตรงนี้ซาวบลัสเตอร์กับลูกทีมสุดแสบบุกมาถล่มการเซ็นสัญญาสันติภาพระหว่าง autobot กับ decepticon ด้วยการใช้ปืนเวลายิงแช่แข็งทุกคนให้ยืนนิ่งเป็นหุ่นโชว์ แต่กริมล็อกดันมาสายเลยรอดมาได้ เขาสาบานว่าจะต้องช่วยทุกคนให้ได้ ระหว่างตามล่ากริมล็อกเจอหุ่นแปลกหน้าสี่ตัวกำลังเถียงกันเสียงดัง เขาเลยพุ่งเข้าโจมตีเต็มเหนียว แต่ปรากฏว่าพวกนี้คือสลัสสนาวสลักและสวูปติ่งพันธุ์แท้ของกริมล็อกที่เคยดูวิดีโอของกริมล็อกแล้วอินจัดถึงขนาดแปลงร่างเป็นไดโนเสาร์เหมือนเขา พวกนี้ตามมาล้างแค้นซาวบลัสเตอร์ที่ทำลายดาวบ้านเกิดของพวกเขาจนราบ พวกหุ่นไดโนเสาร์เลยรวมตัวกันไปกระทืบมัน แต่พอเจอปืนเวลาของเจ้าแสบเข้าไปก็ต้องถอยไปตั้งหลัก ระหว่างนั้นสนาวเผลอไปจับโดน Enigma of Combination พวกเขาเลยรวมร่างกันเป็นวัวคานิคัสหุ่นยักษ์สุดเท่ได้ แต่ดันเท่แค่หน้าตา เพราะแค่เดินยังล้มเป็นเด็กหัดเดิน กริมล็อกเลยซ้อมหนักจนพวกเขาควบคุมร่างได้ดีขึ้น คราวนี้ไม่ใช่แค่เดินได้แต่ยังพุ่งชนและใช้ดาบยักษ์ได้อีกด้วยไดโนบอทเวอร์ชันนี้ไม่ซื่อบื้อแล้ว นอกจากรวมร่างกันได้แล้วยังสร้างอุปกรณ์ล้ำๆได้อีกด้วยซาวบลัสเตอร์ใช้ปืนเวลาแช่แข็งหุ่นทุกตัวในงานเซ็นสัญญาสันติภาพ แต่จุดประสงค์จริงๆ มันไม่ได้อยากป่วนงานหรอก แต่มันมาเพื่อแก้แค้นซาวเวฟหลายล้านปีก่อนซาวบลัสเตอร์พ่ายแพ้ให้กับซาวเวฟในศึกบีดบ็อกมันเสียหน้าสุดๆ แล้วออกจากกลุ่ม decepticon ด้วยความแค้นที่น้อยใจดี สุดท้ายมันสร้างเครื่องสะท้อนเสียงที่ไม่มีที่สิ้นสุด เพื่อทรมานซาวเวฟทีละนิดจนร่างกายพัง ทางด้านกริมล็อกสวูปบอกว่าเธอรู้วิธีสร้างโล่กันปืนเวลาได้แต่ไม่มีอุปกรณ์ งานนี้กริมล็อกสายเปย์เลยจัดให้เต็มที่รื้อยานตัวเองจนเหลือแต่ซากเอาทุกชิ้นส่วนที่หาได้มาประกอบเป็นโล่ไซบิ๊กเบิ้มตอนนี้วอคานิคัสมีทั้งโล่กันปืนเวลาและดาบยักษ์สุดอลังการหุ่นยักษ์เดินหน้าลุยบุกไปกระทืบซาวบลัสเตอร์และแก๊งป่วนแบบไม่ไว้หน้า ซาวบลัสเตอร์รัวปืนเวลาใส่ แต่ก็เจอโล่บล็อกทุกดอก มันเลยสั่งลูกน้องโจมตีเต็มสูบ แต่ก็ยังเอาโวคานิคัสไม่ลง พวกซาวบลัสเตอร์ยิงหมดแม็กแต่โดนโวคานิคัสสวนกลับด้วย missile ลูกใหญ่จนพังยับเยินกันหมด และจบลงด้วยการโดนจับขังแบบหมดสภาพ พวก autobot กับ decepticon จะสงบศึกกัน แต่ดันมีคนมาป่วน โชคดีที่ไดโนบอทรวมร่างเป็นโวคานิคัส แล้วปราบพวกซาวบลัสเตอร์ที่ทำงานลงนามสันติภาพพังได้สำเร็จ แต่ยังไม่ทันได้เฮก็มีบอสใหญ่สายโหดโผล่มาทริปติคอนหุ่นไคจูด่าลูกน้องแบบไม่เกรงใจ ก่อนจะไล่พวกมันออกยกแก๊ง จากนั้นก็หันมายื่นข้อเสนอสุดว้าวให้ไดโนบอทมาร่วมทีมปล้นจักรวาลกันเถอะ แน่นอนว่ากริมล็อกปฏิเสธทันที พร้อมนำทีมรวมร่างเป็นโวคานิคัสเตรียมโชว์เทพ แต่มันไม่ง่ายอย่างที่คิดทริปติคอนจัดหนักซัดเต็มแรงจนโวคานิคัสร่างแตกกระเจิงซาวบลัสเตอร์ซวยโดนลูกหลงจนขาขาดกระเด็น งานนี้เลยต้องเผ่นหนีกันแบบสะบักสะบอม แถมยังลืมปืนเวลาไว้ให้อีกต่างหากไดโนบอทเห็นโอกาสเลยคว้าปืนเวลามาใช้แต่นิ้วดันใหญ่เกินไปจนเหนี่ยวไกไม่ได้ โชคดีที่ยังมีเล็บ เลยจัดการแช่แข็งพี่ไดโนยักษ์ได้สำเร็จในที่สุด จากนั้นไดโนบอทก็คืนชีพให้ชาวไซเบอร์ตอน ทุกคนกลับมาขยับได้เหมือนเดิม แล้วงานพิธีลงนามสันติภาพก็จบลงอย่างสวยงาม ทั้ง autobot และ decepticon ร่วมเฉลิมฉลองกันอย่างสนุกสนาน ไม่มีสงครามอีกต่อไปแล้ว